เราจะบูชาพระตถาคตอย่างไร ก็ต้องไปดูว่าพระตถาคตตรัสว่าการบูชาพระองค์คืออย่างไร ก่อนที่พระองค์จะปรินิพพานเนี่ยได้มี ดอกไม้จากสวงสวรรค์เนี่ยล่วงโรยลงมาเพื่อบูชาพระตถาคต นะ แต่พระองค์ก็บอกกับพระอานนท์ว่านี่ยังไม่ใช่การบูชาตถาคตนะอย่างสูงสุด การบูชาตถาคตอย่างสูงสุดนั้นคืออะไรนะอาจจะให้เราดูพุทธวจนะที่พระองค์ตรัสออกจากปากของพระองค์นะ การบูชาเหล่านี้หาชื่อว่าตถาคตเป็นผู้ที่รับสักการะเคารพนับถือบูชาแล้วไม่อานนท์ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาใด ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ผู้นั้นชื่อว่าย่อมสักการะเคารพนับถือบูชาตถาคตด้วยการบูชาอันสูงสุด ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระองค์นั่นเองนะนำคำสอนพระองค์มาประพฤติปฏิบัติฟังคำของศาสดาแล้วนำมาประพฤติปฏิบัติแล้วถ่ายทอดบอกสอนต่อ นะ และบุคคลที่หาได้ยากในโลกสามพวกนะ 1. อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า 2. ผู้ที่ประกาศคำตถาคต 3. ผู้มีความกตัญญูกตเวที ดังนั้นถ้าเรามาประกาศคำตถาคตเราจะเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลก นะในความเป็นสมณะสักยะปุติยะคือบุตรของสมณะในสักยะตระกูลซึ่งเป็นชื่อที่ผู้เจ้าบอกว่าถ้าเขาถามว่าพวกเธอเป็นใครให้เธอตอบว่า เราคือสมณะสักยะปุติยะปุติยะคือบุตร สมณะก็คือนักบวช นักบวชเป็นบุตรของนักบวชในสักยะตระกูลนั่นเองนะ ซึ่งมีหน้าที่ถ่ายทอดอะไรหน้าที่ถ่ายทอดประกาศคำของตถาคต ไม่ใช่ถ่ายทอดคำตนเองนะ นั้น <coughs> ดูพระสูตรนี้ตรัสกวาเสฏฐะ ว่าพวกเธอมีชาติต่างกันมีนามมีโคตรต่างกัน นะเมื่อถูกถามว่าพวกท่านเป็นใคร พวกเธอก็ปฏิญาณว่าเราทั้งหลายเป็นสมณะสักยะปุติยะ นะ นั้นเราคือบุตรของสมณะในสักยะตระกูลนั่นเอง นะ ต้องประกาศคำตถาคต ทีนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรา ทราบมาแล้วก็ไม่ตรงกับที่ศาสดาบัญญัติ เช่นว่าโยมเคยทราบว่า ผู้เจ้าแบ่งมนุษย์เปรียบเหมือนบัวกี่เหล่าเนาะ สี่เหล่าใช่ไหมแต่พอเราไปดูในหลักฐาน ปรากฏว่าผู้เจ้าแบ่งเป็นสามเหล่าแค่นั้นนะ เหล่าแรกคือใต้น้ำ เหล่าสองปริ่มน้ำแล้วก็พ้นน้ำนะ ดังที่ตรัสกับราชกุมารนะ ตรัสกับราชกุมารนะ พระองค์เห็น เราตรวจดูโลกด้วยพุทธจักขุแล้วนะ เราได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีธุลีในดวงตาเล็กน้อยบ้างมากบ้างอินทรีย์แก่กล้าบ้างอ่อนบ้าง นะเปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนหนองบัวอุบลบัวปทุมบัวบุญทลิกบางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้ยังจมอยู่ในน้ำพวกนี้จมอยู่ในน้ำพวกที่สองตั้งอยู่เสมอพื้นน้ำพวกที่สามโผล่ขึ้นพ้นน้ำอันน้ำไม่ถูกแล้วมีฉันใดราชกุมารเราได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นต่างๆกันฉันนั้นนี้คือคำพระตถาคต โดยอาตมาสมณะสักยะปุตยะผู้หนึ่ง ทรงจำมาเพื่อประกาศให้โยมได้ทราบเสมือนหนึ่งว่าโยมได้ฟังต่อหน้าพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรง อันไหนที่อาตมาทรงจำผิดพลาดคลาดเคลื่อนก็เลยจะขึ้นจอโปรเจคเตอร์ให้นะเพื่อให้เราได้ทราบพระสูตรเต็มทั้งหมดว่าพระองค์ตรัสอย่างนี้นะ พระองค์บอกถ้าธรรมชาติสามอย่างเนี่ยไม่มีอยู่ในโลกคือความเกิดความแก่ความตายไม่มีความจำเป็นที่อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลก นะและธรรมวินัยนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรุ่งเรืองไปในโลก ดังนั้นให้เราทราบว่าพระตถาคตเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาความตายทำยังไงจะไม่ตายทุกคนกำลังเดินไปสู่ความตายพรหมก็ตายเทวดาก็ตายมนุษย์ตายสัตว์เดรัจฉานตายสัตว์นรกตายตายหมด นะ ดังนั้นวิธีจะเข้าถึงความไม่ตายคือต้องรู้อริยสัจสี่ อริยสัจสี่จึงเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนที่สุดอันดับแรกของชีวิตที่เกิดมา ยิ่งกว่าไฟไหม้ผมบนศีรษะ พระองค์ถามสาวกว่าถ้าไฟไหม้ผมบนศีรษะเธอจะทำอะไรก่อนสาวกบอกว่าดับไฟก่อนพระเจ้าบอกอย่าเพิ่งดับ มารู้อริยสัจสี่ก่อนเพราะเธอจะไม่ไปสู่อบาย และสามารถเข้าถึงความไม่ตายได้นะ นั้น ก็จะมีพุทธวจนะตรัสเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งหมดถ้าไฟลุกโพลงๆอยู่ที่เสื้อผ้าก็ดีศีรษะก็ดีนะจะทำอะไรนะ วิญญูชนจะไม่ใส่ใจจะไม่เอาใจใส่ กับเสื้อผ้านะ เลื่อนขึ้นไปสิเป็นไง กับเสื้อผ้าหรือศีรษะที่ไฟกำลังลุกโพลงอยู่แต่จะรู้สึกว่าสิ่งที่ควรกระทำโดยยิ่งก็คือฉันทะวายามะอุสาหะอุโสระหีอปฏิวานีสติสัมปชัญญะ เพื่อรู้เฉพาะตามเป็นจริงซึ่งอริยสัจทั้งสี่ที่ตนยังไม่รู้ ดังนั้นสิ่งที่ต้องรู้มากที่สุดในชีวิตคืออริยสัจสี่ องค์ความรู้ในโลกมีมากมายนะ รู้ไปแล้วยังแก้แก่เจ็บตายไม่ได้แต่อริยสัจสี่วันนี้เราจะมารู้กันว่าเป็นยังไงนะทั้งหมดนี้รวมอยู่ที่อานาปานสติแค่รู้ลมหายใจเข้าออก สามารถแก้ปัญหาความแก่เจ็บตายได้ พระเจ้าอธิบายเรื่องการรู้ลมหายใจเข้าออกนะแค่รู้ลมหายใจเข้าออกนั้นทำให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ทำให้โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์ทำให้วิชาวิมุตติบริบูรณ์ นะ นั้นอานาปานสติอย่างเดียว มรรคมีองค์แปดเนี่ยครบขึ้นสมบูรณ์บริบูรณ์ในตัวของมันเองเสร็จเรียบร้อย นะ นั้นเราจึงพยายามที่จะเผยแผ่พุทธวจนะ นะ อีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะทราบคือเรื่องการแก้กรรม เรื่องการแก้กรรมก็มีการแก้กันมาก ดังนั้นวันนี้เราจะได้มารู้ความจริงจะได้ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องต้องการหมดกรรมหมดได้จริง นะ นั้นวิธีแก้กรรมที่ถูกต้องมรรคแปด นะหรือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง นั่นคือไม่มีใครช่วยเหลือแก้กรรมให้เราได้นอกจากตัวเราเองประพฤติกายวาจาจิตตามหนทางมรรคมีองค์แปดเท่านั้น นะไม่มีวิธีอื่น นี่ก็เป็นหลักใหญ่อันหนึ่งที่อยากให้ สรุปให้พวกเราได้ทราบไว้ดังนั้นพุทธวจนะจึงไม่ใช่เรื่องที่ยากหรือง่ายแต่เป็นเรื่องสัจจะความจริง เป็นความจริงที่เราจะต้องรู้เพื่อเข้าถึงผลแห่งความจริงตรงนั้นให้ได้ นะ ดังนั้นบางคนบอกโอ้คำพุทธเจ้าสูงเกินไกลเกินยากเป็นทฤษฎีปฏิบัติไม่ได้ไม่ใช่คำพุทธเจ้าคือสัจจะความจริงและเป็นความจริงที่เป็นอากาลิโกด้วย ไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา นะเช่นถ้าโยมจะไปพูดกับต่างศาสนาโยมจะพูดเรื่องอะไรโยมต้องเอาปฏิจจสุบาทไปพูดนะเช่นว่า <coughs> พวกเราเคยเดินห้างกันทุกคนละมั้งนะเคยซื้อเสื้อผ้า เวลาซื้อเสื้อผ้าทำไมโยมอยากได้เสื้อตัวนี้ไม่อยากได้เสื้อตัวนี้ ใช่ไหมอะไรเป็นเหตุปัจจัย นะ นั่นแสดงว่าถ้าโยมสังเกตตัวเองเราชอบตัวนี้มากกว่าตัวนี้ นั่นคือความชอบต้องมาก่อน ความอยากจึงตามมาเสื้อมีต้องเยอะไม่อยากได้แต่อยากได้ตัวนี้เพราะเราชอบตัวนี้มากกว่า จะเป็นเพราะสีแบบยี่ห้อราคามันเหมาะสมอะไรก็ตามเราชอบตกลงใจชอบต้องมาก่อนอยากจึงตามมา และก่อนชอบเกิดอะไรเกิดลองถามตัวเองย้อนไป นะ นั่นคือผัสสะทางตาโยมต้องมีตาไปเห็นเสื้อ นะ มีเสื้อมาให้ตาเห็น นะสัมผัสทางตาต้องเกิดก่อนเวทนาจะตามมาตัณหาจะตามมาตรงกับปฏิจจสุบาทที่พระองค์เคยตรัสไว้เมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วคือตัวนี้ นะ ผัสสะแล้วจะเกิดเวทนาเกิดเวทนาแล้วจะเกิดตัณหาตัณหาแล้วจะเกิดอุปาทานความยึด จ่ายเงินซื้อกลายเป็นเสื้อฉันแต่ก่อนเสื้อห้างเดี๋ยวนี้เป็นเสื้อเราละอุปาทานยึดละเสื้อห้างหายโยมไม่ทุกข์เสื้อเราหายเราทุกข์อย่างนี้ความทุกข์เกิดขึ้นละ เห็นไหม อันนี้จะไม่มีใครปฏิเสธได้เพราะไม่ว่าจะเป็นลัทธิความเชื่อใดก็ตามล้วนมีตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนกัน มีผัสสะเหมือนกันผัสสะประกอบด้วยอะไรสลายตนะแปลว่าอะไรอายตนะภายในและภายนอกอย่างละหก นะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ จะเป็นลัทธิความเชื่อใดล้วนมีลูกตามีหูจมูกปากทั้งสิ้นเป็นมนุษย์ไหมถ้าเป็นมนุษย์กระบวนการการทำงานของจิตกับรูปนามจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเหมือนกันทั่วโลก เห็นไหมเป็นธรรมะที่ไม่มีสมณพราหมณ์ผู้รู้ใดๆคัดง้างหรือติเตียนได้เลย และพระองค์บอก ปฏิจจสมุปบาทนี้พระองค์รู้คนเดียวในโลก โยมจึงไม่สามารถหาหลักฐานใดในโลกที่พูดเรื่องปฏิจจสมุปบาทนอกจากพุทธศาสนา นะ และในคัมภีร์โบราณต่างๆที่อัฟกานิสถานหรือที่ไหนก็ตามนะ จะมีการพูดเรื่องปฏิจจสมุปบาทมา 2,000 กว่าปีแล้ว ในประเทศไทยก็มีขุดเจอที่ลพบุรีกับเพชรบูรณ์ในก้อนศิลานะเป็นอักษรปาลวะภาษาบาลีนะเพราะนั้น <coughs> สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้าถึงความไม่ตายได้ ถ้า